I don't really want no friends, no. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
อ่าแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม N.ZeeChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rov ซ่อนแอบครับผม ก็จะมาเล่นกับเพื่อนครับผม เป็นแมตช์สามสามนะฮะ มาดูกันว่า เขาจะหาเราเจอหรือเปล่าฮะ อืม ผมจะเล่นเป็นตัวเซนิเทียนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนหาครับผม แต่ว่าผมจะตีป้อมไม่ได้ ซึ่งถ้าตีป้อมเขาก็เห็นผมอยู่เนาะ แต่ว่าเขาตีป้อมได้ เวลาคือ ป้อมผมแตกหมด คือเขาแพ้ แต่ถ้าเขาหาผมเจอสามตัว คือผมแพ้ นี่คือเวลาครับผม เราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงครับผม มันจะฮาแค่ไหนครับ ไปดูเลย พร้อม ลุย อืมอืมผมเล่นเป็นเซนิเทียนะฮะ ผมเล่นเป็นเซนิเทียครับผม ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเขาจะเล่นตัวอะไรนะฮะ เซนิเทีย เซนิเทียอยู่ไหนนะ อ่าตัวนี้ฮะ อื
I'm the bloodbender.
ม น้องหลับของผมครับผม เฮ้ยลุยกันเลยฮะ พร้อมเลย วันนี้ผมจะมาเล่นซ่อนแอบครับผม มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ ซ่อนแอบในวันนี้ <laughs> มันจะฮาแค่ไหนครับผม <laughs> พร้อมแล้ว เจอเลยครับผม <laughs> คือ <laughs> รับรองว่า ที่ที่ผมไปอยู่ต้องสามตัวเท่านั้นครับ อืมตรงไหนดีครับผม
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
คือไฟฟ้าเนี่ยอันตราย ไอ้สัตว์มาแล้วมาแล้ว เห็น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 ไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เสียว เอาละ ไปหาที่ไหนกัน ไปหาที่ไหน ไอ้สัตว์จะดึงนะมึงอย่าดึงนะ ดูมันดูมัน เกมซ่อนแอบ Rov เป็นเกมซ่อนแอบครับผม หาไม่เจอ หาไงก็หาไม่เจอ เอ้ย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 โอ้โหไออีหัวร้อนครับผม ไออีหัวร้อนครับผมโอ้ยโดน โดนเต็มเต็มครับมันเห็น มันเห็นเลย โอ้ไม่เห็นนะไม่เห็น มันเห็นครับทุกคน มันเห็นเลยครับทุกคน ไปอยู่ใกล้เขาหน่อยครับอยู่ใกล้เขาเราไปอยู่ใกล้เขาเลย หาไม่เจอครับผม อยู่อยู่กลางแบบยังโกง ตัวเหี้ยอะไรอย่างโกงเลย โหยืนหลับเบาๆเอาป้อมแตกนะป้อมแตกนะ เออทุกคนหา โหนิดเดียวอันนี้ นิดเดียวครับเมื่อกี้โหเจียดไปนิดเดียว โหถ้าผมโดน skill แล้วมันแบบว่า โดน skill แล้วมันแบบว่าเห็นตัวอย่างเงี้ยโหสวยเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ โอ้โหไออีอัดครับผมโอ้โหหากันหัวปั่นเลย นอนหลับอยู่ทางน้ำ แล้วพวกไม่เอาตัวตีป้อมมาเลยนะโอ้โหแบบ กลัวแพ้จัดนะครับ โหตัวเดียวก็เกินพอแล้ว บอกเข้าไปว่า ตัวเดียวก็พอละ เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย เฮ้ยเฮียมันเดินเองโอ้ มันเดินเอง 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 มันเดินเองวะ มันเดินเองวะ เสือเหนื่อย เฮ้ยเฮียเตะเตะเตะ โอ้โหคุยอย่างดีโอ้โหหาครัวมึงเอ้ย
Your tower has been destroyed.
ไอ้สัตว์เลยไม่น่าเพิ่มเลือดเลย บอกเข้าไปอีกตัวอีกตัว อีกตัวอีกตัว ว้าย เมื่อกี้แม่งเขาเรื่องเลือดสวยเลยกูโอ้ยโดนโดนโดน ไอ้สัตว์อย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะไอ้เหี้ยเห็นกูเห็นกู
Blood is mine.
ไอ้สัตว์เลย
Demon's blood is still the best.
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว ไอ้สัตว์มันเห็นได้ยังไงวะ โอ้ โอ้ย โอ้ยจบแล้วทุกคนเลย
Haven't you lost enough blood yet?
ให้เวลาหาหน่อยจ้า เวลาผมอยู่เฉยๆหน่อย ไอ้สัส โอ้โห ต้องยอมแพ้ครับผมโอ้โหตานี้เราแพ้แล้วครับผม โอ้โหจบแล้วครับผมแพ้แล้ว โอ้โหตั้งรักสามคนผมแพ้นะครับผมทุกคนโอ้โห ปากดีด้วยนะ ข้างล่างของเราโอ้โห อืมเป็นไงเออ ตลกก็มันมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม